สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่จะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรื่องในวันนี้นะ ก็ มันสืบเนื่องจากที่ผมเอารถไปที่อู่ Nono Eco Shop เพื่อที่ว่าไปดูว่า เอ๊ะ เอ่อเห็นแล้วแหละว่ามีอินเตอร์มันรั่วใช่ไหมมันทะลุเป็นรูเลย แล้วก็ไปให้ร้าน พี่ต่อนะครับ เอ ที เอส Intercooler เนี่ย เขาจัดการเชื่อมให้เสร็จให้เสร็จปุ๊บ ผมก็กลับมาที่อู่ Nono Eco Shop แล้วก็ปรึกษาว่า เออ เฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนตั้งแต่ที่ผมทำเรื่องความร้อนไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าวาล์วน้ำตัวนี้ของผมอ่ะ ผมใช้มาก็สาม สองสามปีแล้วล่ะนะ ประมาณเนี้ย ผมมีความรู้สึกมัน มัน มันเหมือนมันเปิดเปิดปิดปิดอ่ะ เพราะเราทดสอบโดยการจับท่อน้ำด้านบนใช่ไหมครับ กับท่อน้ำด้านล่าง เออ เฮ้ย มันร้อนไม่เท่ากัน บางจังหวะมันก็ร้อนแต่ข้างบน แต่ข้างล่างมันก็แค่อุ่นๆ มันไม่ร้อน ก็เลยสันนิษฐานว่า เอ๊ะ วาล์วน้ำมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า ก็เลย อ่ะ ไหนๆก็มาอู่ Nono Eco Shop แล้ว ก็ให้เขาแกะดูแล้วเดี๋ยวก็ดูว่ามันยังใช้งานได้ไหม หรือว่าควรจะเปลี่ยนเลยดีกว่า อะไรประมาณนี้นะ อ่า จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวจะให้เช็ควาล์วน้ำด้วย เพราะว่าวันก่อนเนี่ย ก่อนที่ท่ออินเตอร์จะรั่วเนี่ย เหมือนกับว่ามันมีปัญหาตรงที่พอเหยียบ อัดๆหน่อยใช่ไหมเอ่อเหมือนวาล์วน้ำมันไม่เปิด เหมือนมันมันระบายความร้อนไม่ทัน ความร้อนค่อนข้างจะขึ้นสูงกว่าปกติ ก็คุยกับโน่ว่าเดี๋ยวจะเอามาเข้าอู่ แล้วก็อยากให้ช่วยเช็คตรงวาล์วน้ำด้วยว่ามัน มันมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ วิธีการเช็ควาล์วน้ำเบื้องต้นก็คือจับท่อน้ำบน ร้อน ท่อน้ำล่าง มันก็ต้องร้อนเหมือนกัน ถ้าท่อน้ำล่างไม่ร้อน แปลว่าวาล์วน้ำไม่เปิดนะครับ อ่า อันเนี้ย เมื่อกี้ไม่ค่อยก็ก็วิ่งซัดมานะ เนี่ยข้างบนร้อนจีเลย แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยร้อน ไม่รู้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะในภาพ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้โน่เขา ถอดมาเช็คหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวรั่ว ก็ไม่มีรอยติดนะพี่แบงค์
อืม อืม
นิดหน่อย
อืม
เนี่ยมันเหมือนรอยรอยไอ้คราบยางดำๆละลายมาติด
อืม อืม
ก็มีแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะมาก
เหรอ
พี่ไปเอาของใหม่ไหมพี่ก็ดู
คิดว่าคิดว่าไง
ก็เจ็ดหก เดี๋ยวเจ็ดหกมาลองดูพี่ว่าเทียบกัน
อันนี้อันนี้คือของที่ว่าเมื่อกี้รื้อมาจากรถนะครับเห็นไหมมันจะมีดำๆอ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆอ่าเห็นไหมมันจะมีดำๆก็คือเป็นเหมือนกับเป็นพวกคราบยางที่ว่ามันเริ่มละลายแล้วแล้วมันอาจจะทำให้ไปติดขัดตอนวาล์วน้ำมันเปิดนะ เออ เห็นไหมมันจะมีคราบดำๆดำๆเห็นไหมครับอ่า เดี๋ยวดูอันใหม่ จะว่าไปอันเนี้ยผมก็ใช้มาสองสามปีแล้ว อืม ไหนๆก็รื้อแล้ว อ่านี่ของใหม่อ่าของใหม่มันก็จะแบบใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ อ่า ตอนสองสามปีละ เอาสักหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนแล้วกันไหม เป็นไงบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ก็อย่างที่ให้เพื่อนๆดูเปรียบเทียบนะระหว่างวาล์วน้ำอันใหม่กับวาล์วน้ำอันเก่าคืออันเก่าเนี่ยถามว่ามันเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ไม่ได้เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอย่างที่บอกไปมันก็จะมีเหมือนกับว่าเหมือนกับเอ่อซีลยางหรือหรือว่าตัวยางของมันเนี่ย มันมันเริ่มหลุดแล้วมันก็เหมือนกับว่า มันเริ่มปิดปิดเปิดเปิดไม่ค่อยดีนะอันนี้ก็จากที่ลองดูสันนิษฐานแล้วก็ดูเปรียบเทียบกันดูอะก็เลยคิดว่าเอาวะไหนๆมันก็รื้อออกมาแล้วจะกลับไปใช้ของเดิมมันก็ มันก็ไม่สบายใจอะนะ ก็เลยอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนไปแล้วกัน ก็ราคาที่เปลี่ยนนะก็ เอาไงเดียพูดไงเดีย คือผมทำผมให้น้องเขาดูหลายอย่างอะราคามันก็เลยอาจจะไม่เป๊ะๆ ถ้าจะให้ประมาณเนี่ยก็บวกลบไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทอะประมาณนี้ดีกว่าเพราะไม่กล้าบอกราคาเป๊ะๆไปเพราะอย่างที่บอกผมทำหลายอย่างแล้วน้องเขาก็ คิดราคาไม่แพงประมาณนี้นะ <laughs> ก็บอกกันตรงๆไปส่วนเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความร้อนแล้วก็อยากหรืออยากเปลี่ยนวาล์วน้ำเป็นตัวแบบผมก็คือตัว เจ็ดสิบหกจุดห้า เนี่ยรู้สึกของเดิมเลยเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะมันจะประมาณ แปดสิบสี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะบอกเลยแต่ตัว เจ็ดสิบหกจุดห้า เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับรถที่มีการ modify มาอย่างรถผมเป็นต้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ลองปรึกษาทางอู่ดีกว่านะว่าเอ๊จะใช้วาล์วน้ำแบบเดิมดีที่ แปดสิบสี่ องศาหรือเปล่าวะหรือใช้เป็นแบบ เจ็ดสิบหกจุดห้า องศาแบบผมเนี่ยอันนี้ปรึกษาที่อู่ดีกว่าพร้อมราคาไปเลยนะ ผมบอกไปเดี๋ยวผมพูดผิดแล้วเดี๋ยว ซวย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมอ่ะหวังว่าคลิปในวันนี้นะครับก็คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ